เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการ วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493
พระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์จะไม่มีวันละทิ้งประชาชน และท่านทรงปฏิบัติเช่นนี้ตลอดการครองราชย์ นั่นคือทรงใช้ทศพิธราชธรรม เพื่อการพัฒนาประเทศให้มั่นคงยั่งยืน ด้วยราชประสงค์เดียวคือ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ครอง หมายถึง ความรัก ความเมตตา ความรับผิดชอบ
ธรรม หมายความว่า ความดีและความถูกต้อง
ประโยชน์สุข หมายความว่า วิธีการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์ นำมาซึ่งความสุข
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เข้าใจหมายถึงทำอะไรต้องเข้าใจปัญหา เข้าใจหนทางแก้ไข เข้าใจกระบวนการจัดการ และปรับความเข้าใจระหว่างผู้ให้ผู้รับเสียก่อน ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เข้าถึง หมายถึง เมื่อเข้าใจระหว่างกันทุกประการครบถ้วนแล้ว ต้องเข้าถึงการกระทำ สร้างความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้อง เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ และความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจของผู้ปฏิบัติ ร่วมมือร่วมไม้กันทำงาน พัฒนา หมายถึง เมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้ว เข้าถึงกันแล้ว การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลกระทบที่ติดลบต่อเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการเมือง หากแต่นำไปสู่ความสมดุล มั่งคั่ง และยั่งยืน